มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอำเภอหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษและมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจไม่แพ้ใคร นั่นคืออำเภอกันทรลักษ์นั่นเองครับ กันทรลักษ์ เมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์และประวัติศาสตร์ กันทรลักษ์เนี่ยถือเป็นอำเภอขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่มากที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษและที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ มีประชากรมากที่สุดในภาคอีสานเลยนะครับ ไม่รวมอำเภอเมืองนะ ที่นี่มีดินที่อุดมสมบูรณ์มากจนเป็นแหล่งเกษตรกรรมสำคัญ มีผลไม้ขึ้นชื่อหลายอย่าง ทั้งเงาะ ทุเรียน ลำไย ลิ้นจี่ รวมไปถึงสตอ และพืชผักสวนครัวอีกมากมาย ชื่อกันทรลักษ์เนี่ยมีที่มาที่น่าสนใจมากครับคำนี้มาจากภาษาบาลี กันทระ ที่แปลว่าส่วนแห่งภูเขา ซอกเขา ถ้ำ หรือลำธาร กับลักที่แปลว่าจำนวนแสน ซึ่งเชื่อว่ามาจากชื่อเดิมของหมู่บ้านที่ชื่อว่า บ้านห้วยลำแสนไพรอาบานนั่นเองครับ ย้อนรอยประวัติศาสตร์ การเดินทางของเมืองกันทรลักษ์ เรื่องราวของอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ. 2410 ครับ เดิมทีที่นี่มีชื่อว่า เมืองอุทุมพรพิสัย ขึ้นอยู่กับเมืองขุขันธ์ในสมัยนั้น ต่อมาพระยาขุขันธ์ได้ขอตั้งบ้านห้วยลำแสนไพรอาบานขึ้นเป็นเมืองใหม่ และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงเห็นชอบ และตั้งให้เป็นเมืองกันทรลักษ์ แต่เรื่องไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับ กลางปีเดียวกัน ฝรั่งเศสได้ทักท้วงว่าไทยไปตั้งเมืองใหม่รุกล้ำดินแดนของพวกเขาทำให้ทางการสยามต้องย้ายเมืองกันทรลักษ์ไปตั้งที่อื่น และในที่สุดเมืองกันทรลักษ์ก็ถูกยุบมารวมกับเมืองอุทุมพรพิสัยที่บ้านผือในปัจจุบัน จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2460 ในร้อยตรีรุ่นสุภประเสริฐ หรือที่รู้จักกันในนามขุนอนันตภักดี ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอมาอยู่ที่บ้านโนนบก ใกล้บ้านน้ำอ้อม และขอเปลี่ยนชื่ออำเภอเป็นอำเภอน้ำอ้อม ซึ่งถนนสายสำคัญในตัวอำเภอทุกวันนี้ก็ยังใช้ชื่อว่าถนนอนันตภักดี เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงท่านครับ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2480 กระทรวงมหาดไทยได้เปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นอำเภอกันทรลักษ์ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และในปีพ.ศ. 2515 ก็มีการเปลี่ยนชื่อให้ถูกต้องตามอักขระดั้งเดิมอีกครั้ง โดยตัดนอนเนนออก เหลือเพียงแค่อำเภอกันทรลักษ์อย่างที่เราเรียกกันทุกวันนี้ ซึ่งมีความหมายว่าเมืองที่ถ้ำหรือซอกเขาเป็นเครื่องหมายครับ สถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมที่ไม่ควรพลาด พูดถึงกันทรลักษ์แล้วไม่พูดถึงที่เที่ยวคงไม่ได้ครับ ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมาย ผามออีแดง จุดชมวิวมุมสูงอลังการ ที่นี่ถือเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ผามออีแดงเป็นหน้าผาสูงกว่า 500 เมตร ที่แบ่งเขตแดนไทยกับกัมพูชาทำให้เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของปราสาทเขาพระวิหารได้ในมุมสูงอย่างสวยงาม โดยเฉพาะในช่วงปลายฝนต้นหนาวเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้ จะมีปรากฏการณ์ทะเลหมอกที่สวยงามจนต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเลย นอกจากนี้ยังมีภาพสลักนูนต่ำ รูปเทพสามองค์ และสถูปคู่ที่เชื่อว่าเป็นที่ฝึกซ้อมของช่างแกะสลักก่อนจะไปสร้างปราสาทเขาพระวิหารด้วยนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ ที่ใกล้ๆกันก็คืออุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ ไม่ได้มีแค่ผามออีแดงอย่างเดียวนะ แต่ยังมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ามากมาย ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นปราสาทโดนตวล ปราสาทหินขอมโบราณที่ตั้งอยู่ริมหน้าผา หรือเกี่ยนหายขุนุน ที่มีทิวทัศน์สวยงามเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ สวนผลไม้ สวรรค์ของคนรักทุเรียนสำหรับใครที่ชื่นชอบผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนและเงาะ ต้องไม่พลาดไปเที่ยวสวนเกษตรและผลไม้ที่บ้านซำตารมครับ ช่วงฤดูการท่องเที่ยวก็คือเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม จะได้ชิมผลไม้สดๆจากต้นเลยครับ แหล่งน้ำธรรมชาติและสวนสาธารณะ นอกจากนี้ยังมีแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอีกหลายแห่งครับ เช่นสวนสาธารณะหนองกวางดีด ที่เป็นเหมือนปอดของชาวกันทรลักษ์ พลานจำปา กับพลานหินกว้างใหญ่และจุดชมวิวที่สวยงาม ห้วยตะวัน หรือแก่งตะวัน ที่มีน้ำตกเล็กๆ ให้ได้ชื่นชม และหาดสำราญ แหล่งน้ำธรรมชาติใสสะอาดที่เหมาะกับการเล่นน้ำช่วงหน้าร้อนครับ การเดินทางและงานประเพณีสำหรับการเดินทางมาอำเภอกันทรลักษ์ก็สะดวกสบายครับ ทั้งรถยนต์ส่วนตัว และรถโดยสารประจำทางก็มีให้บริการ แถมยังมีสนามบินที่อุบลราชธานีอยู่ไม่ไกลอีกด้วย ส่วนงานประเพณีที่นี่ก็มีจัดตลอดทั้งปี ตั้งแต่งานทำบุญวันขึ้นปีใหม่ งานสงกรานต์อีสาน งานลอยกระทง ไปจนถึงงานสมโภชศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์รวมใจของชาวกันทรลักษ์เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของอำเภอกันทรลักษ์ที่ทั้งยิ่งใหญ่ในแง่ของพื้นที่และประชากร และยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินกันนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามเราไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะพาไปเจาะลึกที่ไหนอีก รอติดตามกันได้เลยครับ